พูดถึงการเปลี่ยนโลกภายนอกนะคะ วันนี้อ้อยก็มีนิทานเรื่องนึงอยากจะเล่าให้กับทุกคนฟังนะคะ นิทานเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่านะคะ กาลครั้งหนึ่งเนี่ยก็มีเศรษฐีคนหนึ่งนะคะ เศรษฐีคนนี้เป็นคนที่เจ้าอารมณ์มากนะคะ เขาก็เลยมีโรคประจำตัวโรคหนึ่งที่เป็นโรคของการปวดหัวนะคะ อยู่บ่อยๆเป็นประจำนะคะ เศรษฐีคนนี้นะคะ เขาก็เลยประกาศนะคะ ไปทั่วเมืองนะคะ แล้วก็ประกาศไปยังต่างเมืองด้วยว่าใครก็ตามนะคะ ที่สามารถที่จะรักษาอาการปวดหัวของเขาได้เนี่ย เขาจะมีรางวัลให้อย่างงามนะคะ หลังจากที่ได้มีการประกาศออกไปนะคะ ก็มีทั้งผู้เชี่ยวชาญนะ ทั้งหมอ ทั้งใครก็ตามนะคะ ที่มาเสนอการรักษาด้วยวิธีต่างๆ ให้กับเศรษฐีท่านนี้นะคะ แต่นะคะ ไม่ว่ายังไงเนี่ย ก็ไม่มีใครที่จะสามารถรักษาอาการปวดหัวของเศรษฐีคนนี้ได้นะคะ อยู่มาวันหนึ่งนะคะ ก็มีฤาษีตนหนึ่งนะคะ มาเยี่ยมเศรษฐีที่บ้านนะคะ เศรษฐีก็เลยได้เล่าอาการนะคะ ของอาการโรคปวดหัวเนี่ยให้กับฤาษีท่านนี้ฟังนะคะ ฤาษีตนนี้ก็ได้บอกกับเศรษฐีว่าโธ่เอ้ยนะคะ การรักษาอาการปวดหัวของเจ้าเนี่ยง่ายนิดเดียวนะคะ เพียงแค่เจ้าเนี่ยมองทุกอย่างนะคะ ให้เป็นสีเขียวเนี่ยอาการของเจ้าก็จะดีขึ้นนะคะ เศรษฐีได้ฟังดังนั้นนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ฤาษีแนะนำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาสามารถทำได้ง่ายมากนะคะ พอได้รับคำแนะนำนั้นนะคะ วันรุ่งขึ้นเนี่ยเศรษฐีก็ได้จ้างนะคะ ช่างทาสีเนี่ยนะคะ หลายร้อยคนนะคะ เพื่อมาทาสีทั้งหมู่บ้านนะคะ ให้เป็นสีเขียวนะคะ และด้วยความที่แบบร่ำรวยมากนะคะ เศรษฐีก็ได้ซื้อเสื้อผ้านะคะ ให้กับทุกคนในหมู่บ้านได้สวมใส่นะคะ ในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าเศรษฐีเนี่ยจะมองไปทางไหนนะคะ ทุกอย่างเนี่ยก็เป็นสีเขียวไปหมดเลยนะคะ แล้วอาการปวดหัวนะคะ ของอ่าเศรษฐีท่านเนี้ยนะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ เขาเป็นคนที่ยิ้มง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสุขขึ้นนะคะ หลายเดือนต่อมานะคะ ฤาษีท่านนี้นะคะ ก็ได้มีโอกาสนะคะ เดินทางมาเยี่ยมนะคะ เศรษฐีคนนี้ที่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพอที่จะตอนที่จะเข้าหมู่บ้านนะคะ ก็ต้องเจอกับช่างทาสีคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นด่านหน้าของหมู่บ้านนะคะ ก็บอกว่าเออท่านจะเข้าไปที่บ้านเศรษฐีเนี่ยด้วยด้วยชุดนี้ไม่ได้นะนะคะ คือผมเนี่ยจะต้องทาสีท่านให้เป็นสีเขียวก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฤาษีได้ฟังดังนั้นนะคะ ก็รีบนะคะ วิ่งเข้าไปนะคะ ที่บ้านของเศรษฐีนะคะ แล้วในที่สุดเขาก็สามารถที่จะเข้าบ้านเศรษฐีได้นะคะ พอได้พบหน้าเศรษฐีคนนี้นะคะ ฤาษีเนี่ยก็ได้กล่าวตำหนิว่าทำไมนะคะ เจ้าถึงใช้แบบเงินจำนวนมากหรือว่าใช้เวลานะคะ เพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นสีเขียวนะคะ ก็เพียงแค่เจ้าเนี่ยสวมแว่นตาสีเขียวนะคะ ซื้อแว่นตาสีเขียวมาใส่เนี่ย เจ้าก็จะมองทุกอย่างเนี่ยเป็นสีเขียวแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้เนี่ยบอกอะไรกับเรา นะคะ นิทานเรื่องนี้บอกเราว่าเราไม่จำเป็นจะต้องพยายามเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ภายนอกอะค่ะ ที่มันมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นล้านอย่าง นะคะ ถ้าเราเนี่ยต้องการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะ เราเพียงแค่เปลี่ยนที่ตัวเราเองก่อนนะคะ แล้วเราจะพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเองนะคะ เช่นเดียวกันกับการเปลี่ยนโลกภายนอกนะคะ มันก็ต้องเริ่มที่การเปลี่ยนโลกภายในเหมือนกันค่ะ